สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็เป็นเช้าของวันอังคารนะคะ ก็เอ็ดเมย์ก็พามาเดินเลาะชมนะคะ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนอก ยามเช้าด้วยกันนะคะ เลาะเลาะเลาะชม <laughs> ทีละมุมละมุมนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ จะพาไปชมทุ่งนา ป่าข้าวที่แบบ มันตอนนี้ข้าวบ้านเอ็ดเมย์ก็จะทำเป็นนาปีกันนะคะ นาปีนาหว่านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ จะเป็นฤดูกาลของเขานะคะ ก็ช่วงนี้ นี่นะคะ ก็ จะมี ข้าวเพิ่งจะตอนเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะ หรือว่าเขาทำได้2ครั้งแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้มันจะทำได้ปีละแค่ครั้งเดียวเนาะ ก็จะมีการไถหว่านกันช่วงฤดูฝนนะคะ มิถุนากรกฎาอะไรประมาณนั้น แต่ นี่มันปลายปีแล้วเอ็ดเมย์ว่าอาจจะทำได้ปีละ2ครั้งแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีน้ำมีอะไรที่ทางแบบ เขาทำเป็นอะไรอะโครงการ ไอ้นี่น้ำกันนะเนาะ เข้าได้ถึงนา ก็ถ้ามีน้ำ เกษตรกรก็ จะสามารถแบบ ก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่นะคะเพื่อนๆ สมัยก่อนตรงนี้คลองตรงนี้ไม่ใช่เล็กแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำมิดหัวนะคะเอ็ดเมย์ไปโรงเรียนนะคะ ต้องพายเรือกันไปนะคะ เนี่ยพายเรือเลาะคลองนี้ไปถนนไม่มีนะคะ ถนนตรงนี้ไม่มีนะคะ เนี่ยเป็นคลองนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่เล็กนะคะ น้ำมิดหัวมิดหูเลยนะคะ แต่ตอนนี้แบบพอถนนขึ้นนะคะ คลองก็เป็นแบบ <laughs> เป็นคลองเล็กคลองไอ้นี่กันหมดเลยนะคะ ก็ทุ่งนาอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นทุ่งนาอีกด้านหนึ่งโอ้ดูนู้นนกกระยางเยอะมากเลยเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลนะคะ แต่เอ็ดเมย์ลงซูมที่ว่า จะเห็นไหมนะคะ อยู่ไกลนะคะ อยู่ไกล นู่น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  กล้องเอ็ดเมย์จะซูมไปได้แบบ ได้เห็นหรือเปล่านะคะ นู่นนะคะ อยู่กลางทุ่งนู่นน่ะ กลางทุ่งไกลนะคะ เห็นลิบๆเลย <laughs> นู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าตรงที่ไกลๆอ่ะเยอะนะคะเพื่อนๆนู่นนะคะ นกกระยางนะคะ ก็ช่วงนี้แอดเมย์ก็ออก ทำคลิป เช้ามากไม่ได้นะคะ เพราะต้องอยู่ดู คุณแม่นะคะ ก็ อยู่กันสองคนกับแม่นะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าน้องไป เที่ยวกันที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่นะคะ อยู่ไกลนะคะเพื่อนๆค่ะนู่นน่ะ เยอะนะคะ แต่ว่ามันไกลเนาะมันไกลเนาะแอดเมย์ก็ พยายามซูมนะคะ ซูม แต่มันซูมไกลมากนะคะ ไกลมาก ไกลมากนะคะ นู่นเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆแต่แบบกลางทุ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ กลางทุ่งเยอะมากเลยนะคะ เยอะเยอะเยอะอยู่กลางทุ่งเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็น่าเสียดายเนาะก็คงมีสักวันหนึ่งนะคะ ที่เขาแบบ เข้ามาหากินใกล้ๆถนนนะคะโอ้เยอะนะคะ แต่ว่าอยู่กลางทุ่งนานู่นแหละเพื่อนๆค่ะ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ ก็บรรยากาศยามเช้าของต่างจังหวัดนะคะ ก็นกกาออกหากินนะคะ เนี่ย ก็เดินตามถนนนี้ไปนะคะ ก็ไปเป็นทางที่แอดเมย์เรียนนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งนาน้อยๆนะคะ เนี่ยตั้งก่อนเป็นคลองแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะแอดเมย์พายเรือไปโรงเรียนคลองนี้นะคะ ไม่ได้ตื้นแบบนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านญาติแอดเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ นกก็จะไปหากินอยู่ทางด้านนู้นเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ตรงนี้เป็นทางเป็นถนนนะนกก็จะไม่ค่อยมาใกล้นะคะ เพราะว่าจะได้ยินเสียงรถนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะพากันอพยพแบบ ไปไกลนะคะ ไปไกลไปหากินไกลๆนะคะ <laughs> ก็นี่นะคะ บิน อยู่ตรงนี้2-3ตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ตรงนี้แค่2-3ตัวนะคะ นอกนั้นก็ออกไปหากินไกลๆหมดเลยนะคะ เนี่ยเดินกระดุบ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 เห็น <laughs> เงาเห็นตัวเล็กอยู่เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ที่กลางทุ่งนู้นเยอะนะคะ เยอะเยอะเยอะ เห็นขาวๆไล่ๆนู่นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็โอเคนะคะ ทุ่งนาลีบลับเลยนะคะ ก็ฟางไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาชมบรรยากาศดูนะคะ นกบินนะคะ นกบินนะคะ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ยามเช้าด้วยกันกับแอดเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นบรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะ ท้องนาบ้านแอดเมย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ก็ อยู่ที่นี่แอดเมย์ไม่สามารถทำคลิปยาวๆลงได้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทักทายเพื่อนๆยามเช้าก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พระอาทิตย์ส่องตานะคะเพื่อนๆค่ะ